เลโอน่านะครับได้มาโลเจอไหมครับ อันนี้คือราวสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่สามารถทำอะไรมากกว่านี้ได้แล้วนะ คือผมแพ้ โอเค
แม่งอัคเม้นนำโชคจริงอ่ะ มันอัคเม้นนำโชคจริงๆอ่ะ เอาอีกแล้วทำไมกูต้องกดในสองตัวนี้ไว้ตลอด
เอาล่ะ ถ้าเปิดคลิปมาแล้วมันมีเสียงอนิเมะอย่างนี้แล้วก็นะ เราก็ต้องมาสวมบทบาทพากย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาล่ะ มันก็เป็นแค่วันนี้แหละ มันเป็นแค่วันนี้วันเดียว แล้ววันเนี้ยผมดันได้คลิปหลายคลิปด้วยไง ผมได้ถึง 3 คลิปนะเดี๋ยวมีคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าอีกคลิปหนึ่งที่จะต้องปิดเสียงแล้วมาพากย์กันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปเดียวกันกับที่ผมทำ ซาย่า3ดาวนะครับ แล้วก็ทำเซต3ดาว ดูจากชุดก็ชุดเดิมนะครับ น้ำเนิ้มยังไม่อาบผมเผาลุงหลังก็ตามนั้นเลยนะ ตามธรรมเนียม NOKPED ของเรานะครับ ช่วงแรกน่าเบื่อไม่มีอะไรข้ามไปกันแบบไวๆอ๋อลืมบอกไปนะครับ คลิปนี้เป็น Golden OX อีกแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ อัคเม้น Golden OX เหมือนเดิมนะ อัคเมนนี้ก็มันจะทำให้เวลาที่เราวางตัวละคร Golden OX นะครับ ทุก 2 รอบเราจะได้ตังค์ตามตัวละครมันนะ แล้วก็เพิ่มดอกเบี้ยเป็น 70 บาท แต่ไอเรื่องเพิ่มดอกเบี้ยนะ ถามว่าผมรู้ไหมผมไม่รู้นะครับ แล้วผมแคร์ไหมผมไม่แคร์นะ ผมสนแค่ว่าอะไรก็ได้ที่มันเสกตังค์ให้ผมเนี่ย นับว่าเป็นเรื่องที่ดี เอาล่ะ เรามาได้เลือก augment ที่ 2 กันแบบรวดเร็วสายฟ้าฟาดมากๆ ยังไม่ได้แนะนำต้นเกมอะไรจบเลยฝอยยังไม่ทันได้เสร็จเลย ผมเลือกมาเป็น augment High End Shopping นะครับ augment นี้ก็คือจะช่วยให้เราสามารถซื้อตัวละครได้ที่มากกว่าเลเวล1ตัวหมายความว่าไง หมายความว่าเลเวล7เราจะได้ shop เลเวล8นะครับเลเวล8เราจะได้ shop เลเวล9ก็จะทำให้เราฮิตได้เร็วขึ้น แน่นอนแหละเราต้องการพวกอเฟพวกแอนนี่แล้วก็ไอตัวเวโก้เร็วๆนะครับ ผมก็เลยเลือกมาเป็นตัวนี้นะ ในช่วง 3-3 นะครับ ผมขึ้นมาเป็นเลเวล7 ผมก็อาจจะได้เจออเฟไวขึ้นเจอแอนนี่ไวขึ้นนะครับ ก็จะได้แบบว่าเต็ม comp ทำ comp ให้มันเป็นแบบ full golden เร็วๆ จะได้แบบ roll ก่อนเจอก่อนนะใน stage 3-3 นะครับ ก็ roll มาเจออเฟเนาะอย่าลืมว่า shop เราตอนนี้คือเรา shop เลเวล8นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเลเวล7ก็ตาม ตอนนี้ในบอร์ดผมเป็นบุยเซอร์4 Golden OX 4นะครับ มีดีแค่ถึกนะ แล้วก็ไม่ได้มี damage อะไรเลย เพราะว่าอัลเฟไม่มีของ แล้วก็ดาวเดียว แอนนี่ก็ยังไม่เจอนะครับ Golden OX ก็ยัง 4 อยู่ ดูอัลเฟยิงแบบว่า อันนี้กงจักรหรือดอกบัวครับ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวหรือเปล่า คือทำไมมันเบาเบาอะไรขนาดนั้น เห็นแล้วท้อคือ อ่ะ ก็ฆ่าไปได้ครับ เหลือตัวเดียวก็คือ วารัส แล้ววารัสก็ ฆ่าผมได้
ทำไมกูถึงยิงมันไม่ตาย กูอยากรู้แค่นั้นแหละ damage มึงโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้ามรอบเก้าอี้ดนตรีไปนะครับ ได้มาเป็นเทียนะครับ หยดน้ำตาเอามาผสมกับหมัดนะครับ จริงๆผมจะทำของเตรียมไว้ให้กับเวโก้นะครับ ก็สแลมของให้กับไอ้เกรฟนี่ไปก่อน ไอ้ตัว2บาทมันอ่านว่าเกรฟใช่ไหม เรามีซาย่านะครับ โลมาอีกตัวเจอซาย่าอีกหนึ่งทีโลมาอีกทีเจอซาย่าอีกหนึ่งตัว อ่ะ เตรียมไว้ อ๋อไม่ได้ปรับบอร์ดอะไรเพิ่มก็ปล่อยแพ้ไปนะครับ รอบนี้ อาเฟยังไม่มีของอะไรเลยนะ อ่ะ ขึ้นเวลมานิดนึง แล้วก็โฮไว้ ขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็โฮไว้ กดไอตัวนี้มาที่มีเทรดบุยเซอร์กับเทคชี่เอาไว้ใช้กับเวโก้ได้ แล้วก็ติดบุยเซอร์ด้วยตัวดีเลยผมใช้ตลอด อ่ะ เราจะขึ้นเวล8เลยไหม ขึ้นเลยนะครับ ผมจำได้อยู่ว่าเราขึ้นเวล8ขึ้นมาแล้ว ได้เวล8ลง marksman ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ลงซาย่าได้ trade marksman มา อ่ะ ทีนี้เราก็จะยิงอาเฟยิงแรงขึ้นอีกนิดนึงประมาณ 0.5% ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่มีของก็ตามอ่ะยิงไปแล้ว บอร์ดนี้เราน่าจะชนะนะครับ เพราะว่าดูตัวแบกเขาไอตัวนั้นมันยังดาวเดียวอยู่เลย ทำไมมันถึงดาวเดียววะ อ๋อ ถ้าเขามีตัว2ดาวอยู่ข้างหลังทำไมเขาไม่แบบถอดของมาใส่มันเปลืองเลือดนั่นอ่ะ เราเจออาเฟอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ shop เราเลเวล9นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเลเวล8ก็ตาม เพราะว่าเรามี augment ที่มันจะทำให้ shop ของเรา โลเจอสูงกว่าเลเวลจริงๆที่เรามี1เลเวลนะครับ ก็เป็นรอบ creep นะ รอบนี้ รอบ creep รอบนี้นะครับ drop มาเป็นไข่ไอไข่เปลืองช่องที่คนเล่น reroll จะลำบากนิดนึง เพราะว่าแบบบางทีช่องมันเต็มแล้วก็ต้องมาเผื่อช่องไว้ไอ้ไข่นี่อีกแล้วไหนจะช่องตัวที่แบบยังไม่3ดาวอีกใครเล่น reroll นี่จะเกลียดไอ้ไข่นี้มากเลย เราได้แอนนี่มาแล้วนะครับ ในรอบ 4-1 เหมือนจะ roll เพิ่มหาอะไร เจอจาวานนะครับ จาวาน2ดาว แล้วก็มีอีกตัวนึงไม่ซื้อเจอแล้วครับ เป็นเวโก้นะครับ เอามาลงให้เป็น Golden Ox 6 คือตอนนี้น่าจะแรงขึ้นละ แต่ว่าของก็ยังไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ของยังแบบงงๆอยู่เลย ยังไม่รู้ว่าจะให้ใครแบกอะไรกันแน่ <laughs> ถอดของไอ้เกฟออกมานะครับ ให้เจาะให้ skill แรงเป็นให้ IE ให้กับ อาเฟ แล้วก็ถอดของ โอ้ยเฮียกูพาไม่ทันทำไมมึงทำเร็วจังวะไอ้มึงเก่งจังวะเนี่ยไอ้เฮ้ย ก็เดี๋ยวต้องมาพากกันดีๆนะครับ เวโก้ผมก็ใส่เป็นฮอตกับหมัดคริที่เป็นคริเวทนะครับ แล้วก็ผมทุบน้ำตามาได้ธนูนะครับ ก็มาใส่ให้เป็นกุนซูกับทางอเฟริออสพอดีนะครับอเฟริออสผมก็มีของแบกพอดีนะครับ แล้วก็ผสมเดดเบดมาเนาะตามที่ได้เห็นไปเมื่อกี้นะครับ ก็ของ damage ผมก็จะเป็นไปทางที่เป็น damage กายภาพนะครับในรอบ 4-2 นะครับ เรามาเจอกับบอร์ดเวียโก้นะครับเวียโก้2ดาวเวอร์โก้เรากระโดดเข้าไปนะครับ โดนเวียโก้ฆ่าตายเวียโก้ damage โคตรแรงถึงแม้ว่ามันจะ2ดาวแบบผมตอนแรกที่ผมเห็นผมไม่คิดว่าผมจะแพ้นะ แต่ผมแพ้เฉยอะดูดิ มัน2ดาวด้วยซ้ำอะแล้วเลเวล6หลังจากที่ผมได้แพ้ให้กับบอร์ดเลเวล6บอร์ดที่ผมไม่คิดว่ามันจะแพ้นะครับผมก็เลยมา roll เพื่อที่จะทำบอร์ดให้มันแข็งขึ้นนะครับ ได้ซาย่า2ดาวมานะครับลีโอน่าผมเอามาโฮไว้เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปลงเป็นแท้งหลัก ผมเล่นลีโอน่าแท้งอาเฟ2ดาวเรียบร้อยนะครับ ดูเหมือนจะจบแค่นี้ใช่ไหมจบแค่นี้ เรามาเจอบอร์ดเขาเล่นน่าจะเล่นแบรนด์เป็นตัวแบกนะ แต่ก็แบบหายเร็วจัดเพราะว่าเขาวางตัวชิดกันเกินแล้วเวโก้ผมแบบโดดไปกลางวง damage แรงมาก แรงสุดๆ เวโก้เล่นสนุกนะครับ แต่ต้อง2ดาวนะ ถ้าแบบดาวเดียวมันยังครึ่งๆกลางๆผมผสมไททันมานะครับ ใส่ให้เวโก้ เวโก้เรามีของ3ชิ้นและเรียบร้อย ของ3ชิ้นแต่มันยังไม่ใช่ของที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผม ผมคิดว่าเวโก้มันทำของได้ดีมากกว่านี้นะจัด position นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไง ทีนี้เรามาเจอบอร์ด ดูเหมือนจะเป็นไซเบอร์นะครับ ที่ยังไม่ cash out นะ ก็น่าจะชนะใช่ไหมแท้งเราไม่มีนะ ดูเหมือนจะต้องลุ้นนิดหน่อย ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ว่าอาเฟเราก็2ดาว เวโก้โอ้ได้ cast ก่อนตายรอบนึงนะครับ ดูเหมือนจะชนะโอเค เราก็ชนะบอร์ดนี้ไปเรามีตังค์อะดูดิตังค์หล่นเต็มบอร์ดความสนุกของ Golden Ox มันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่แบบว่า ในทุกๆครั้งเราได้ตังค์อะมาเล่นมาทำอะไร มาทำนู่นทำนี่ ได้ roll ได้ขึ้นเวลได้อะไร คือมันได้ active อะนะอ่ะตัดมาแบบตัดแบบงงๆอะเฮ้ยตัดอะไรเนี่ย ตัดมาแบบแพ้คือแบบ ไม่รู้ว่าทำไมตัดอย่างนั้น เป็นรอบคลิปนะครับ รอบนี้ แล้วพี่ อ๋อ ผมเข้าใจละ ผมน่าจะไปส่องบอร์ดคนอื่นจนไม่รู้ว่าบอร์ดตัวเองเป็นยังไง เพราะคิดว่าน่าจะชนะ แต่กลับมามันดันแพ้ ก็เลย <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เราได้ของมานะครับ เป็นธนู ได้ธนูมา น่าจะผสมให้ของให้แอนนี่บ้างหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้ของแท้งก่อนเถอะพี่ทำของแท้งก่อนเถอะครับ ตอนเนี้ย ดูของแท้งเราล่อยหล่อมากเลโอน่า2ดาวนะครับ เหมือนจะใช้ตังค์ให้ครบหลอด 36 บาท แล้วก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ใช้ตังค์ด้วยการขึ้นเวล ผสมของแท้งมาให้กับจาวลิน จาวลินเรา2ดาวเองนะ แล้วก็โอเคทำแค่นี้นะครับ มาสู้กับคนนี้นะครับ เลเวล 8 เป็น ซินดิเคตหรือเปล่าเนี่ยมองไม่เห็นจอตัดต่อมันเล็กเกินไป น่าจะซินดิเคตนะครับ ซินดิเคตลาปิดไฟเนาะ ชนะใช่ไหม คงไม่แพ้หรอกอ๋อแพ้ครับ โอ้โห แพ้กับซินดิเคต เป็น ซินดิเคตไอ้ทวิตเฟดแบกเราขึ้นเวล9นะครับ แถมไข่แตกออกมา ขึ้นเวล9ลงเลโอน่านะครับ ตัวแท้งหลักของเราได้มาเป็นบัตเติร์ดเป็นบัตเติร์ดแสงด้วยนะ ใส่บัตเติร์ดให้เวโก้นะครับ ใส่หมัดคิแล้วก็ฮอตนะครับ ส่วนไททันเอามาใส่ให้แอนนี่แล้วก็ทุบ ได้หมัดคิมาใส่ให้แอนนี่ แทนที่จะใส่แอนนี่ในบอร์ดนะครับ เลือกใส่แอนนี่ใน bench ไม่รู้ว่ายังไง แต่ความ genius ของผมคือลีนะครับ ได้แอนนี่มา 2 ดาวเติมเข้าไปในบอร์ดแล้วยังไงต่อ ถอดของออกมาให้เลโอน่าในรอบ5-2 นะครับ ผมมาเจอกับไอเวนนะครับ comp Slayer ที่ผมไม่ชอบนะครับ ยิ่งมาพร้อมกับไออักเมนตีกระจายเนี่ย ผมเกลียดเกลียดเกลียดเหลือเกินนะครับ นี่คนนี้เขาได้ครบเลยนะครับ ครบสิ่งที่ผมไปชอบเลยคืออักเมน Slayer อักเมนไททันแล้วก็ตีกระจาย มาดูครับบอร์ดตอนนี้ ผมโดนเซตล้วงนะครับ เซตตีอเฟผมตายครับมาตีแอนนี่ แล้วก็เลโอน่าผมตีเวนอยู่ แต่เซตผมเก็บตัวหลังเก็บไปทุกโอ้เหลือเต็มหมีนะครับผม เซตไม่น่าแพ้หมีได้นะครับ โอเคเซตฆ่าหมีผมไปแล้วเรียบร้อยผมแพ้กับ Slayer บอร์ดที่ผมเกลียดที่สุดนะครับ มา5-3นะผมทำยังไงมีตังค์อยู่ 37 บาท ผมน่าจะเลือกเก็บตังค์ไว้นะครับ เพื่อที่จะเอามึงเก็บปะเนี่ยเอาไม่เก็บนะครับผมโอ้โหพลาด โลนะครับ เจออเฟอีกหนึ่งตัวเจอเลโอน่าเจอแอนนี่2ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ใช้ตังค์ไม่ครบต้นไม้นะครับ ขาดนิดหน่อยทำยังไงขายไหมขายแล้วก็ roll ใช่ไหม ขายเหอะพี่ขายแล้วก็ roll นะครับ โอเค 44 บาทครบนะครับ เพิ่ม damage ให้กับ Golden Ox ไปอีกตามเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่ายิ่งใช้ตังค์ก็ใช้ตังค์ตามต้นไม้ก็จะยิ่งเพิ่ม damage นะครับอ่ะเรามาเจอนะครับคอมเทคชี่โอ้โหหายครับ เวโก้โดนทีเดียวหายหมด โอเค ปิด job ไปครับคนนี้ขอแสดงความเสียใจนะครับ เจอ comp Golden Ox คือพูดกันตรงๆนะครับ ถ้า Golden Ox มันเลยจุดที่มันลำบากมาแล้วเนี่ย โอกาส top 1สูงมากนะครับ ความลำบากของ Golden Ox ก็คือตอนที่พวกอเฟพวกแอนนี่หรือว่าลีโอน่ามันยังไม่ 2 ดาวนะครับ คือลำบากมาก มัน damage ไม่พอบ้างแทงไม่พอบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ้าวเก้าอี้ดนตรีนะครับผมเอามาเป็นเจาะเกาะนะครับอเฟจะได้ยิงแรงขึ้น ใส่ธนูให้กับแอนนี่ไปนะครับ แอนนี่เป็นลูกเมียน้อยอะตอนนี้คือแบบเราไม่ได้กะจะใช้งานมันเลยนะครับ กะจะแบบเอามาเติมให้ครบ comp เฉยๆอะอ่ะมาครับอยู่ในโอ้โหเวโก้โดดไปนะครับ หายครึ่งหลอดเกือบตายนะครับสำหรับ ไอตัวปลาไพ่ โดนผมไปนะครับ คนนี้ บางทีผมก็พากไม่ทันนะครับ เพราะว่านึกชื่อตัวละครไม่ออก แต่ว่าถ้าดูภาพก็น่าจะเห็นนะ <laughs> แล้วดูสภาพหัวผมแอนนี่นะครับ ได้แอนนี่มาอีกตัวหนึ่งแถมมีตาอีก37 บาทโลนะครับ ได้ เวโก้มาตัวหนึ่ง ได้เลโอน่ามาอีก 2 ตัวคือเก็บทุกตัวที่เป็น 4 บาท เพราะว่าผม ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงปลายและช่วงที่แบบว่าทำให้บอร์ดมันเวอร์แล้วนะครับ คือยิ่งผมใช้เงินมันก็จะยิ่งแรง แล้วการที่ผมใช้เงินเนี่ยก็คือ roll ใช่ไหมแล้วพอ roll โอกาสที่ผมจะ roll hit เนี่ยมันก็มีมากขึ้นนะครับ คือกำไรเห็นเห็นน่ะ มาเจอกับไอ้บอร์ดคู่แค้นของผมนะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นตัวปลอมนะครับ เป็นบอร์ดตัวปลอม บอร์ดที่ผมไม่ชอบคีน่าที่สุด comp Slayer อันนี้ผมอัดตอนที่ก่อนที่มันจะปรับ patch ใหม่นะครับ patch ใหม่ที่มันปรับตอนนี้ก็จะมีพวก AMP ใช่ไหมที่ได้ buff มา อันนี้คือ patch ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ก็คือ Slayer เนี่ยกำลังมาเลยไอ้พวกเวนเนี่ยคือแบบเยอะเหลือเกินโคตรเยอะไอ้พวกเวนที่ผมหมายถึงไอ้ตัวละครอ้าวนี่ผมเจอตัวปลอมผมก็ยังแพ้นะครับผมแพ้ให้กับไอ้เวนนะครับ นี่ไง เจอเซตป่าใต้หมดโหคอมแบบเดจาวูจัดเหลือหมีกับเซตสู้กันเนี่ย <laughs> โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆ อ่ะตัดมานะครับ สู้กับมังกร เป็นรอบ creep นะครับ ก็กำไรของผมเลยนะครับ ยิ่งผมได้ใช้ตังค์ผมก็จะแรงขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะแรงแค่ไหนมันก็ไม่แรงเท่า 4 บาท 3 ดาวหรอกนะ เพราะฉะนั้นมาเลยครับ อ่ะเอาของแทงให้ก่อน เอาของแทงให้กับเลโอน่านะครับ ปรับเปลี่ยนไปนะครับ ใส่เจาะเกาะให้มอเดอร์ไคแล้วก็เอาอย่างอื่นใส่ให้เลโอน่าเหมือนเดิม โลหนึ่งทีเจอนี่ครับ เจออีกตัวหนึ่งแอนนี่ เจออีกไหม เจออีกไหม ไม่เจอแล้ว เศร้าอยู่นะ เอาจริงๆมันจะเศร้ามากเลยนะถ้ามันแหว่งอย่างเงี้ย ดูดิไอตัวซาย่าก็จะ3ไอเวโก้ก็2ดาวครึ่งแล้วอ่ะ ขาดอีกแค่3ตัวน่ะ แล้วผมยังแพ้ให้กับบอร์ด Slayer เลยอ่ะ ถ้ามันแพ้มันเป็นอะไรที่โคตรเศร้าเลยนะครับ อ่ะ เรามาเจอบอร์ดเหมือนจะไนโตนะครับ ใช่ไหมไนโตนะครับ มาเจอไนโตโหไนโตรอดมาได้ถึงตรงนี้ก็ถือว่าโหดมากเลยนะครับ patch ที่แล้ว โดนเวโก้กระโดดไปนะครับ หายครับ carry เขาอาเฟก็ยิงชิวๆสบายๆครับเวโก้โดดดองๆอ่ะแบบ <laughs> โดดอ่ะปิด job ไปครับยังไม่ตายนะครับ ยังรอดอยู่ ทีนี้แหละ คือมันต้องคิดแล้วนะ ถ้าเป็นผม ถ้าเราเล่นมาจริงๆ แล้วเราอยู่ตรงเนี้ย เราจะเอาซาย่าหรือว่าเราจะเอาเวโก้หรือเราจะเอาอะไรยังไง คือมันเครียดนะเว้ย ดูดิผมทำยังไง โลใช่ไหมซาย่ามา โอ้โห ซาย่ามาอีกตัวนึงอ่ะ เพื่อ คือมันจะเศร้ามากนะ ถ้าแบบมันแพ้ไปกับอย่างเงี้ย พูดจริงๆเราใส่ blue buff เอ้ย ใส่ red buff ให้กับแอนนี่นะครับ บอร์ดเราแข็งอยู่อ่ะ น่าจะชนะใช่ไหม เราชนะใช่ไหม ช่วยบอกที โอเค เราชนะนะครับ เพราะว่าเวโก้เราโดดไปเก็บตัวหลังหมดเลยนะ ได้ตังมานะครับ โอเค ปิด job ไปอีกหนึ่งคน เสยผมหนึ่งทีนั่งเนี่ยเครียดนะเนี่ย อันนี้น่าเครียดนะเนี่ย คือแบบกลัวมันแหว่ง กลัวมันจบไปอย่างเงี้ย แล้วแบบมันคือกลางๆ <laughs> เลโอน่านะครับ ได้มาโล เจอไหมครับ อันนี้คือราวสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่สามารถทำอะไรมากกว่านี้ได้แล้วนะ คือผมแพ้ โอเค
<laughs> แม่งอักเมนนำโชคจริงอ่ะ มันอักเมนนำโชคจริงๆอ่ะ
คือนี่รอบสุดท้ายแล้วครับ คือถ้าผมแพ้ผมก็จบนะครับ ถ้าเขาแพ้เขาก็จบ จริงๆผมลังเลอยู่นะครับ ว่าจะเอาเวโก้3ดาว ขายทิ้งไปละ ก็คือได้แค่นี้นะครับ มาสุดได้แค่นี้จริงๆถ้าเขามีเลือดอีกสักหน่อย
โอ้มันโคตรอักเมนนำโชคเลยวะ
หรือผมมีเลือดอีกสักหน่อยก็
อีกแล้วเหรอวะ
น่าจะได้เห็น5บาท3 ดาวนะ
ทุกครั้งเลยอ่ะ อัคเม้นนำโชคจัดจัดไอ้เหี้ย ได้2คลิปเลยเออพี่
เลโอน่านะครับได้มาโลเจอไหมครับ อันนี้คือราวสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่สามารถทำอะไรมากกว่านี้ได้แล้วนะ คือผมแพ้ โอเค
แม่งอัคเม้นนำโชคจริงอ่ะ มันอัคเม้นนำโชคจริงๆอ่ะ
คือนี่รอบสุดท้ายแล้วครับ คือถ้าผมแพ้ผมก็จบนะครับ ถ้าเขาแพ้เขาก็จบจริงๆ ผมลังเลอยู่นะครับ ว่าจะเอาเวโก้3ดาวอ่ะขายทิ้งไปละ